บอกข้างหน้าบีบให้พี่เชาหน่อย อ๋อไปสะกิดเองนะ
อันนี้ทุกท่านพร้อมนะครับ ครับก็ขอบคุณทางพี่น้องส่วนสื่อมวลชนนะครับรวมถึงประชาชนที่อาจจะกำลังติดตามฟังการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับก็ครั้งนี้เป็นในเรื่องของการแถลงข่าวในการยื่นแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญนะครับในส่วนของการแก้ไขเป็นรายมาตรานะครับที่เกี่ยวข้องกับที่มาและที่ไปขององค์กรอิสระนะครับซึ่งเดี๋ยวภายหลังจากที่ผมได้แถลงในภาพรวมเสร็จนะครับก็อาจจะให้ทางคุณพริศนะครับได้แถลงข่าวเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดนะครับในเนื้อหาของร่างที่พวกเราจะมีการนำเสนอซึ่งเดี๋ยวทางอาจารย์วันนอร์นะครับท่านประธานรัฐสภาจะลงมารับร่างนะครับด้วยตัวเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับตอนนี้ผมและพรรคประชาชนเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์นะครับวิกฤตเฉพาะหน้าของประเทศนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะกำลังเผชิญอยู่กับทางวิกฤตเศรษฐกิจในเรื่องของการเจรจาภาษีทรัมป์นะครับที่อาจจะยังไม่ได้มีความคืบหน้านะครับในเรื่องของสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศไทยและก็กัมพูชานะครับ ครับวิกฤตการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับจะได้รับการป้องกันนะครับแล้วก็การแก้ไขเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพนะครับมี การเมืองนะครับระบบการเมืองที่มีเสถียรภาพนะครับแล้วก็มีกลไกในเรื่องของการตรวจสอบถ่วงดุลนะครับที่เข้มแข็งและก็สมดุลเช่นเดียวกันนะครับหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการนิติสงครามนะครับที่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับในการถอดถอนนะครับ ในเรื่องของนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งนะครับรวมถึงในเรื่องของการตรวจสอบการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะครับที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับคนที่กระทำความผิดยังไม่เคยถูกลงโทษในเรื่องของคดีการฮั้วสวนะครับรวมถึงในเรื่องของการขาดความรับผิดรับชอบกรณีของตึกสตงถล่มนะครับเป็นในหลายๆเหตุการณ์หลายๆวิกฤตนะครับที่สังคมเนี่ยตั้งคำถาม นะครับถึงการทำหน้าที่ขององค์กรอิสระ ว่าตกลงแล้วเนี่ยทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะมีความรับผิดรับชอบนะครับแล้วก็มีความยึดโยงกับประชาชนหรือไม่อย่างไรนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมและพรรคประชาชนในวันนี้ที่เราจะมายื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับเป็นรายมาตราซึ่งนอกจากการแก้ใหญ่นะครับที่เราจะยื่นทั้งฉบับนะที่ได้มีการสื่อสารไปก่อนหน้านี้ว่ายังไงก็ตามควรจะต้องมีการจัดทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้านะเพื่อปลดล็อกเงื่อนไขนะครับต่างๆที่ยังติดล็อกอยู่อีกหนึ่งอย่างที่สามารถเดินหน้าไปพร้อมกันได้ก็คือในเรื่องของการแก้ไขเป็นรายมาตรานะครับที่สามารถทำได้ในทันทีในวันนี้นะก็คือในเรื่องของการแก้ที่มาของสวแก้ที่ไปของสว นะเพื่อที่จะทำให้ขออภัยครับแก้ที่มาขององค์กรอิสระนะครับแล้วก็แก้ที่ไปขององค์กรอิสระนะครับเพื่อลดการผูกขาดนะครับของ การเลือกนะครับแล้วก็การพิจารณาถอดถอนนะครับองค์กรอิสระเนี่ยไม่ให้ถูก ผูกขาดไว้ที่สวแต่เพียงผู้เดียวนะครับซึ่งรายละเอียดต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทางคุณผลิตนะครับมาสื่อสารเพิ่มเติม นะครับซึ่งก่อนที่จะลงในรายละเอียดนะครับเนื่องจากว่าทางท่านอาจารย์วันนอร์ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมให้อาจารย์วันนอร์ก่อนนะครับ
เรียนท่านผู้นำฝ่ายค้าน สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศครับ วันนี้ ผม ในนามของประธาน สภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาครับก็มา รับคำ ขอแก้ไข รัฐธรรมนูญ เป็นรายมาตราดังที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านและคณะ ได้กล่าวให้สื่อมวลชนทราบสักครู่ ต่อไปก็ เป็นหน้าที่ของ สภาโดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็จะไป ตรวจสอบรายชื่อ จำนวน ตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ คงไปดูมาตราที่มีการแก้ไขทั้งหมดที่มันมีความ ประสงค์ตามที่ผู้นำการกล่าวไว้อย่างไร ถ้า ครบถ้วน และสมบูรณ์ ทาง รัฐสภานะครับเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นต้องแก้ไขโดย รัฐสภาคือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและ วุฒิสมาชิกนะครับก็จะได้เชิญ วิป ทั้ง3ฝ่ายคือ วิปของสววิปของรัฐบาลและวิปของผู้นำฝ่ายค้านมาคุยกันเพื่อจะ ตกลงกันว่า จะให้บรรจุ ดำเนินไปเมื่อไหร่ที่มีทุกฝ่ายมีความพร้อมนะครับซึ่งก็ต้องดำเนินไปตามขั้นตอนอย่างที่ กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุม รัฐสภาทุกประการครับขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายค้าน ท่านฝ่ายค้านและก็สื่อมวลชน และพี่น้องทั่วประเทศด้วยครับขอบคุณครับเดี๋ยวผู้นำฝ่ายค้านคงจะชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมและทางสื่อมีอะไรก็ได้ซักถามผู้นำฝ่ายค้านครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณทางอาจารย์วันนอร์นะครับเดี๋ยวยังไงผมกับทางอาจารย์วันนอร์มีภารกิจในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการสรรหาต่อนะครับต่อจากนี้ก็ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตส่งเวทีนี้ต่อให้ทางคุณผลิตนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกได้แถลงรายละเอียดเพิ่มเติมรวมถึงการตอบคำถามของสื่อมวลชนครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ผ่านช่องทาง LIVE นะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพรรคประชาชนนะครับในการมาขยายความเกี่ยวกับเรื่องของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่เราได้มีการยื่น สู่ทางประธานสภาในวันนี้นะครับ อย่างที่ทางผู้นำฝ่ายค้านได้ฉายเห็นถึงภาพรวมนะครับว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคประชาชนเรามีการดำเนินการ2เส้นทางคู่ขนาน เส้นทางที่1ก็คือการพยายามจะ ขับเคลื่อนให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เรากำลังดำเนินการต่อไปนะครับ เส้นทางที่2คู่ขนานเนี่ยคือเราเห็นว่าในเมื่อเส้นทางที่1อาจจะต้องอาศัยเวลานะครับเราก็เห็นว่ามันมีบางประเด็นปัญหาที่เราสามารถดำเนินการแก้ไขเฉพาะหน้าได้ผ่านการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา ความจริงก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราไปในหลายประเด็นแล้วซึ่งถูกบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมแล้วก็รอการพิจารณาวันนี้เนี่ยเราจะมีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราทั้งหมด3ร่างแต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการทำให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระไม่เป็นอิสระจากประชาชนนะครับ ร่างที่1นะครับเป็นร่างที่เราเสนอนะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบซึ่งครอบคลุมทั้งหมด3ประเด็น ประเด็นที่1นะครับคือเราต้องการให้ที่มา ของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ เราต้องการจะปรับเรื่องของกระบวนการการสรรหานะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและก็ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระที่มีหลากหลายความคิดหลากหลายความเชี่ยวชาญหลากหลายประสบการณ์โดยเราจะเพิ่มช่องทางครับจากปัจจุบันที่รายชื่อทั้งหมดนั้นจะถูกเสนอชื่อผ่านคณะกรรมการสรรหาชุดเดียวมาเป็นการเสนอชื่อผ่านหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางของศาลสสรัฐบาลสสฝ่ายค้านหรือว่าสวอันนี้คือประเด็นที่1 ประเด็นที่2ครับเราต้องการเปลี่ยนเรื่องของการคัดเลือกรับรองให้ไม่ถูกผูกขาดไว้ กับสมาชิกวุฒิสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เพื่อให้เรามีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระที่มีความยึดโยงกับประชาชนและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายนะครับเรามีการเสนอให้มีการเปลี่ยนเรื่องของการคัดเลือกรับรองจากเดิมที่สวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนั้นมีอำนาจชี้ขาดว่าใครจะได้ไปดำรงตำแหน่งเหล่านี้พูดง่ายๆคือใครจะได้หรือไม่ได้ต้องได้ความเห็นชอบจากเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกวุฒิสภาครับเราจะเปลี่ยนมาเป็นการคัดเลือกรับรองโดยเป็นการพิจารณาร่วมกันของสองสภาโดยบุคคลที่จะได้รับการคัดเลือกนั้นจะต้องเป็นที่ยอมรับหรือได้รับฉันทามติจากหลายฝ่ายนะครับโดยเรากำหนดว่าจะต้องได้เสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาเกินกึ่งหนึ่งของสสซีกรัฐบาลและเกินกึ่งหนึ่งของสสซีกฝ่ายค้าน ส่วนประเด็นที่3นะครับที่เราเสนอให้มีการแก้ไขในร่างที่1จะเกี่ยวกับเรื่องการถอดถอนทำยังไงให้ องค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญนั้นสามารถถูกตรวจสอบโดยประชาชนได้นะครับโดยเรามีการเสนอนะครับให้มีการคืนสิทธิ์ให้กับผู้แทนราษฎรและประชาชน 20,000 รายชื่อในการเข้าชื่อเพื่อริเริ่มกระบวนการถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระหากมี พฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติหากมีการทุจริตต่อหน้าที่หากมีการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยกระบวนการในการพิจารณานั้นก็จะเป็นการใช้กลไกขององค์คณะพิจารณาถอดถอนซึ่งมีตัวแทนจากหลายฝ่ายนะครับดังนั้นทวนว่าร่างที่1จะเป็นการเปลี่ยนในเชิงระบบโดยมี3ประเด็นคือการทำให้ที่มานั้นมีความหลากหลาย2คือทำให้การคัดเลือกรับรองนั้นไม่ถูกผูกขาดไว้กับสว3คือการทำให้องค์กรนั้นถูกตรวจสอบได้โดยประชาชนนะครับ ส่วนร่างที่2กับร่างที่3ครับจะเป็น2ร่างที่เราเสนอนะครับที่เป็นการปรับเฉพาะจุดนะครับร่างที่2จะเป็นการแก้ไขแค่เฉพาะในประเด็นการคัดเลือกรับรองจากเดิมที่บอกว่าต้องถูกเห็นชอบโดยเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกวุฒิสภามาเป็นการพิจารณาร่วมกันของสองสภาและให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาครับส่วนร่างที่3ก็จะเป็นการปรับเฉพาะจุดในส่วนของการถอดถอนก็คือการให้สิทธิ์ของผู้แทนราษฎรและก็ประชาชน 20,000 รายชื่อในการริเริ่มกระบวนการถอดถอนนะครับซึ่งร่าง2กับร่าง3ที่เราเสนอเป็นร่างที่ปรับเฉพาะจุดนั้นเพราะเราหวังว่าจะเป็นข้อเสนอขั้นต่ำที่ทุกพรรคการเมืองและก็สมาชิกวุฒิสภานั้นสามารถ ตอบรับได้นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระของทั้ง3ร่างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำตัวเอกสารนะครับเป็นรายละเอียดที่ส่งให้สื่อมวลชนทันทีที่แถลงข่าวนี้เสร็จนะครับเพื่อจะได้เห็นประเด็นอย่างชัดเจนแล้วก็อย่างรัดกุมนะครับก็อยากจะทิ้งท้ายครับว่า ทั้ง3ร่างนี้เนี่ย มุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันซึ่งเราหวังว่าทุกพรรคการเมืองและก็ทุกสมาชิกรัฐสภาทุกคนนั้นจะเห็นชอบก็คือการทำให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระนั้นไม่เป็นอิสระจากประชาชนแต่อิสระจากการถูกครอบงำโดยกลุ่มก้อนทางการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับและเราก็หวังว่าทุกพรรคการเมืองและก็สมาชิกรัฐสภาทุกคนจะเห็นตรงกันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ ที่เราต้องมาร่วมกันช่วยกันปลดชนวนนะครับเพื่อผลักดันให้ร่างดังกล่าวนั้นถูกบรรจุถูกพิจารณาและก็ได้รับความเห็นชอบ จากรัฐสภาโดยเร็วนะครับและพอถอยมามองภาพรวมครับก็ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ไม่ได้มาทดแทนความพยายามในการผลักดันให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่เป็น2เส้นทางคู่ขนานระหว่างการจัดทำฉบับใหม่กับการแก้รายมาตราที่พรรคประชาชนจะเดินหน้าต่อไปครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดของร่างนะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามอะไร เพิ่มเติมไหมครับ คือ เรียนแบบนี้ก่อนนะครับผมคิดว่าจุดยืนของพรรคประชาชนเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่ นะครับเป็นความเห็นที่เราได้มีการแสดงต่อสาธารณะมาโดยตลอดนะครับรวมถึงมีบางประเด็นที่เราเคยพูดตอนรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งด้วยซ้ำครับ ถามว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่หรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่เราก็เลยทำเป็น3ร่างนะครับเพื่อพยายามจะปิดช่องดังกล่าวในมุมหนึ่งเรามีร่างหนึ่งที่เป็นการแก้ไขใน3ประเด็นซึ่งอาจจะมองได้ว่าเป็นการเปลี่ยนทั้งระบบ แต่ก็มีอีก2ร่างที่เป็นการแก้เฉพาะจุดนะครับ ร่าง2ร่าง3นี่แก้เฉพาะจุดเท่านั้นและอย่างร่าง2เนี่ยเป็นเพียงการปรับเรื่องของการรับรองจากเดิมที่ต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกวุฒิสภามาเป็นว่าเป็นการพิจารณาร่วมกันของ2สภาและได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาในขณะที่ร่าง3เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นประเด็นที่แปลกใหม่ต่อสังคมไทยแต่เป็นการคืนสิทธิ์ให้กับประชาชนในการสามารถเข้าชื่อเพื่อริเริ่มการถอดถอนองค์กรอิสระได้ซึ่งเป็นสิทธิที่ประชาชนเคยมีในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆดังนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นการเปลี่ยนใหญ่หรือเปลี่ยนเล็กเนี่ยผมคิดว่าแล้วแต่มุมมองแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราเสนอนั้นเนี่ยไม่ได้เกินเลย ข้อเสนอที่พรรคการเมืองอื่นหรือว่าสมาชิกวุฒิสภาแม้อาจจะมีความเห็นต่างจากเราในเรื่องอื่นๆน่าจะสามารถมาเห็นร่วมกันได้นะครับแล้วความจริงเนี่ยอย่างที่หัวหน้าพรรคได้กล่าวไว้นะครับว่าประเด็นเรื่องของ การได้มาซึ่งองค์กรอิสระเนี่ยก็จะคาบเกี่ยว กับหลายประเด็นทางการเมืองที่เราเห็นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่อง การโกงการเลือกสว ซึ่ง ท้ายสุดนำมาสู่สวกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่สามารถมีอำนาจชี้ขาดในการตัดสินว่าใครจะมาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระ ก็จะเชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องตึกถล่มสตง.ซึ่งหลายคนก็สะท้อนว่าพอเป็นองค์กรอิสระแล้วเนี่ยประชาชนอยากจะเข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็ยากเหลือเกินนะครับดังนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยแม้แล้วแต่มุมมองว่าจะมองเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ควรทำแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องที่หวังว่า ทุกพรรคการเมืองและก็สมาชิกวุฒิสภานั้นจะสามารถมาเห็นชอบร่วมกันได้ครับ ครับ คือการแก้รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะแก้ กี่มาตราก็ตามต้องได้เสียง1 ใน 3ของสวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าปัจจุบันจำนวนสวอยู่ที่ประมาณ200นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ60กว่าคนครับ ก็อย่างที่ผมเรียนครับผมเห็นว่าเราเสนอทั้ง3ร่างนี้เนี่ย บนหลักการและเหตุผลว่าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับแต่ว่าเราก็เข้าใจดีว่าบางข้อเสนอก็อาจจะมีข้อถกเถียงอยู่บ้างเราก็เลยแตกเป็นทั้งร่างที่รวมทุกข้อเสนอที่เราคิดว่า เป็นประโยชน์และก็มีร่างที่เป็นเฉพาะประเด็นที่เราคิดว่าน่าจะเป็นข้อเสนอขั้นต่ำที่ ส่วนอื่นของ รัฐสภาสามารถเห็นชอบร่วมกันได้ครับ
โอกาสที่ร่างเหล่านี้จะได้รับการพิจารณาจนถึงจะผ่านไปสู่วาระการพิจารณาในรัฐบาลชุดนี้อยู่ ทันไหม
อันนั้นก็คงต้องถามก่อนว่าสภาชุดนี้จะอยู่นานเท่าไหร่ถูกไหมครับแต่ผมคิดว่า ในวันที่สภายังทำงานอยู่เราในฐานะพรรคการเมืองระดับหนึ่งในซีกฝ่ายค้านก็ทำงานต่อเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ คงไม่ทำให้ความไม่เสถียรของรัฐบาลมาทำให้เรา ทำงานน้อยลงในการผลักดันการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์กับประชาชนดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมคงตอบไม่ได้ว่ารัฐบาลจะอยู่นานเท่าไหร่แต่ในขณะที่สภายังทำงานอยู่เราก็ยังคงทำงานอยู่ครับ
ทั้งสามร่างนี้เสนอมาในนามของพรรคประชาชนเองเนี่ยแปลว่ามีแรงหนุนจากเพื่อนในฝ่ายค้านเช่นภูมิใจไทยแล้วหรือยัง
วันนี้เราเสนอในนามของสส100กว่าคนนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ของสมาชิกในการเสนอร่างอยู่แล้วสส100กว่าคนที่ลงชื่อก็เป็นในส่วนของพรรคประชาชนแต่ยังไงเราคงนำเอาร่างนี้ไปพูดคุยกับทั้งสสในซีกฝ่ายค้านสสในซีกรัฐบาลและก็สวเช่นกันครับ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเองก็ดูเหมือนจะเป็น กลุ่มที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเร่งให้แก้รัฐธรรมนูญแล้วแต่พอลงมติไม่เห็นด้วย ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีจุดยืนยังไงกับการยื่นแก้ไขร่างในตอนนี้
ก็ผมคิดว่าเวลาเราจะพิสูจน์จุดยืนใครเนี่ยต้องดูจากการกระทำ นะครับดังนั้นเนี่ยในวันที่ร่างนี้ถูกบรรจุเข้าแล้วมีการอภิปรายมีการลงมติเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็ต้องแสดงเหตุผลว่าจะตัดสินใจเช่นไรและท้ายสุดแล้วผลการลงมติก็จะเป็นตัวพิสูจน์การกระทำนะครับ
คุณพนิษฐ์คะในประเด็นเรื่อง การปรับแก้กระบวนการสรรหา หรือกระบวนการที่มาในรายละเอียดเนี่ยมันมีการปรับไปจากเดิมมากน้อยเท่าไหร่เพราะว่าอย่างในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังใช้ โควต้าของประธานศาลฎีกาผู้นำฝ่ายค้านตามกฎหมายรัฐสภาอยู่ถ้าเราแก้ไขเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างตรงนี้ไปมากน้อย
ครับเดี๋ยวผมจะส่งเป็นเอกสารตามไปนะครับจะได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดแต่ขออธิบายให้เห็นภาพตรงนี้ก่อน ต้องแยกเป็น3ร่างนะครับร่างที่1เนี่ยเราเปลี่ยนใน3ประเด็นนะครับซึ่งประเด็นแรกเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการสรรหาถ้าอธิบายเห็นภาพคือปัจจุบันเนี่ย การสรรหาในการเสนอชื่อเนี่ยจะผ่านช่องทางเดียวคือมีคณะกรรมการสรรหาขึ้นมาชุดหนึ่งที่มีตัวแทนจากหลายฝ่ายเสนอชื่อเข้าไปที่ประชุมวุฒิสภา สิ่งที่เราเสนอในร่างที่1ในประเด็นที่1นะครับคือการเปลี่ยนจากการที่มีการเสนอชื่อผ่านช่องทางเดียวคือผ่านคณะกรรมการสรรหาชุดเดียวมาเป็นการเสนอจากหลากหลายช่องทางจินตนาการว่าเป็นเหมือนแม่น้ำหลายสาย สายหนึ่งก็จะเป็นทางที่ประชุมศาลที่มีการเสนอชื่อเข้ามา สายที่2ก็จะเป็นสสซีกรัฐบาลสายที่3ก็จะเป็นสสซีกฝ่ายค้านสายที่4ก็จะเป็นส่วนของสมาชิกวุฒิสภานะครับดังนั้นถ้าตอบแค่เรื่องสรรหานี่คือจะเป็นประเด็นหนึ่งของร่างที่1แต่ว่าร่างที่2ร่างที่3ไม่ได้ไปแตะตรงนั้นนะครับร่างที่2เนี่ยคือยังคงเป็นการ ที่คณะกรรมการสรรหาทำงานเหมือนเดิมแต่แทนที่จะเสนอชื่อไปที่ประชุมวุฒิสภาเนี่ยจะเป็นการเสนอชื่อไปที่ประชุมรัฐสภาครับส่วนร่างที่3ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสรรหารับรองเลยจะเกี่ยวข้องกับการเพิ่มกลไกการถอดถอน ยังไงเดี๋ยวทางพรรคจะส่งตัวเอกสารรายละเอียดตามไปแล้วเดี๋ยวเราจะทำอินโฟกราฟิกที่จะลงในเพจพรรคในวันนี้นะครับทุกคนจะได้เห็นภาพตรงกันว่า3ร่างนั้นแตะตรงไหนไม่แตะตรงไหนอย่างไรครับ
แล้วในส่วนของประเด็นของกรรมการของคนที่ได้รับการเสนอชื่อ ในรัฐธรรมนูญ60เนี่ยมันเขียนคุณสมบัติไว้แบบ อย่างเข้มแข็งเลยต้องเป็นเทวดาเท่านั้นถึงจะได้ ตรงนี้เราไปแตะต้องตรงนั้นใช่ไหม
คือในเรื่องคุณสมบัตินะครับคือผมถอยมาพูดภาพรวมแบบนี้ก่อนนะครับถ้าเราพูดถึงการปฏิรูปหรือการออกแบบศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเนี่ยท้ายสุดเรื่องนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะครับที่เราคิดว่าถ้าจะแก้ไขทุกประเด็นในนั้นเนี่ยควรจะเป็นการพูดคุยในชั้นสสรในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ มากกว่านะครับแต่ร่างแก้รายมาตราที่เรายื่นในวันนี้เนี่ยเป็นการแก้บางประเด็นที่เราคิดว่าน่าจะสามารถเป็นฉันทามติร่วมกันได้และแก้ไขปัญหาบางประเด็นไปก่อนได้นะครับดังนั้นในเรื่องของการสรรหาการคัดเลือกรับรองการถอดถอนเนี่ยก็เป็นตามที่ผมนำเสนอในเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยเราคงไม่ได้ไปมีการปรับตรงนั้น มากนักนะครับแต่ว่าถ้าไปดูในรายละเอียดของร่างเนี่ยยกตัวอย่างประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะมีการปรับก็คือเป็นข้อเสนอจากหลายภาคส่วนเกี่ยวกับคุณสมบัติของกรรมการปปชนะครับว่าเขาต้องการให้กรรมการปปชเนี่ยมีตัวแทนที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับดังนั้นเราก็มีการปรับว่าในบรรดา9คนที่จะเป็นกรรมการปปชเนี่ยควรจะต้องมีคนที่มีประสบการณ์ด้านไหนอย่างน้อยกี่คนเพื่อให้มันมีความหลากหลายทางวิชาชีพนะครับแต่ว่า ในคุณสมบัติในภาพรวมเนี่ยไม่ได้มีการปรับ เยอะมากนักครับ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใน60มันมีเขียนที่อยากจะให้เอาฝ่ายการเมืองเข้ามาครอบงำแทรกแซงพอเราได้มีการแก้ไขเนี่ยเราได้มีข้อมูล ยกเคสตรงนั้นยังไงบ้าง
คือก็ต้องถามว่าแล้วปัจจุบัน รัฐธรรมนูญ60ได้ เขียนบทบัญญัติที่ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระนั้นไม่ถูกแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองไหมผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเรียนกันนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยกลุ่มคนที่จะชี้ขาดนะครับว่าใครจะไปนั่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือว่ากรรมการกกต.ปปช.เนี่ยก็คือสวที่แม้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ก็เป็นที่ ถกเถียงกันที่ตั้งคำถามกันว่ากำลังถูกครอบงำ โดยกลุ่มก้อนหนึ่งทางการเมือง นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องตั้งหลักตรงนี้ก่อนว่าณเวลานี้กติกาเราเนี่ยป้องกันการแทรกแซงจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทางการเมืองจริงๆหรือเปล่า แต่เป้าหมายที่เราต้องการจะนำไปสู่นั้นคือการทำให้องค์กรอิสระ เป็นอิสระจากการถูกครอบงำโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ไม่เป็นอิสระจากประชาชน นะครับแล้วสิ่งที่เรามองก็คือว่าถ้าเรามีบุคคลที่ เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายเข้าไปทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นหลักประกันประเภทหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าคนที่ไปดำรงตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยจะปฏิบัติกับทุกฝ่ายบังคับใช้กฎหมายกับทุกฝ่ายตรวจสอบทุกฝ่ายอย่างทัดเทียมกัน
ในตัวร่างแก้ไขที่เราได้มีการกำหนดบทเฉพาะการด้วยไหมว่า จะใช้สิทธิ์อะไร คนที่ดำรงตำแหน่งแต่ละองค์กรเนี่ยก็ได้บ้าง
ครับบทเฉพาะกาลก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในตัวร่างโดยเฉพาะร่างฉบับที่1นะครับแล้วก็ยังไงอันนี้เป็นรายละเอียดที่เดี๋ยวส่งเป็นเอกสารน่าจะเห็นชัดกว่านะครับแล้วก็ยังไงเป็นรายละเอียดที่ผมคิดว่ายังไงคงต้องมีการหากผ่านวาระหนึ่งไปได้คงต้องมีการถกกันในชั้นกรรมาธิการพอสมควรว่าจะวางกรอบเวลาในช่วงเปลี่ยนผ่าน จากกระบวนการเดิมมาเป็นกระบวนการใหม่อย่างไรครับ
แล้วก็แต่ละองค์กร จะอยู่ไม่เท่ากันใช่ไหมหรือว่าจะใช้คุ้มครอง
คือณเวลานี้เราเขียน บทบัญญัติเกี่ยวกับแต่ละองค์กรในบรรดาองค์กรอิสระเนี่ยเหมือนกันนะครับไม่ได้มีการปฏิบัติพิเศษกับองค์กรใด
เรื่องของ การยึดหลักของสมมติว่าก้าวไกลเนี่ยก็คณะกรรมการที่หนึ่งในฐานะกลั่นกรองอันนี้คือส่วนประกอบ
ครับเดี๋ยวส่วนประกอบโดยละเอียดนะครับจะอยู่ในตัวร่างนะครับแต่ว่า ตัวองค์คณะนี้ก็จะมีตัวแทนจากหลายฝ่ายก็จะมีตัวแทนจากทั้งซีกสภามีตัวแทนจากซีกศาลนะครับแล้วก็มีตัวแทนจากซีกศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระด้วยเช่นกันนะครับก็ไอเดียก็คือเป็นตัวแทนของหลากหลายฝ่ายเพื่อมาช่วยกันพิจารณาแล้วก็กลั่นกรองครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
พี่ก๊อฟผมบอกให้ว่า ร่างไหน